น้ำตกภูริน อีกที่หนึ่ง ที่ตั้งอยู่ ในตัวตำบลคลองสะ อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ที่มี สายน้ำเป็นลำธาร ไหลลงมา จากภูเขา ด้านบน ไหลลงมา ผ่านหลายๆชั้น ลงมา ชั้นล่าง ด้านบนมีภูเขา สูงใหญ่ น้ำ ก็เลยไหลเป็นสายธารลง ยาวมาเลยค่ะ จึงอยากจะขอเชิญชวน สายนักท่องเที่ยว มา แวะเที่ยวแวะชม มาพักผ่อนกันได้นะคะ เดี๋ยวพรจะร้องเพลง เสียงสดๆ ประกอบวิว ไปด้วยให้ฟังนะคะ ชื่อเพลงฮองูค่ะ เพลงที่เกี่ยวกับ อำเภอกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีค่ะ เกิดมาตัวเล็กแต่ดูดีความสวยก็พอมีแต่ก็ชอบหลบใน อยู่สุราษฎร์กันดิษฐ์แต่เยาว์วัยร้องเพลงพอฟังตามสำเนียงเด็กใต้แต่อักษรไทยที่อ่านยากเฮา มุ่งเดินตามชะตาลิขิตเส้นทางชีวิตให้เป็นแกร่งใจสู้ ผ่านร้อนผ่านหนาวเป็นสาวมาหลายฤดู เจออุปสรรคไม่เคยท้อโตทุกวันนี้อยู่กับเสียงเพลงเพลินใจ ร้องเพลง